เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Batman ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Batman โรมมิ่งของผมเองนะ เกมนี้ก็กดมาใน สามสิบ กว่าดาวด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้างตึงนิดนึงนะ โอเค ช่วยป่าเราฟาร์มไปก่อนนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฟาร์มฟาร์มไปนะครับ อิกกี้เอาจัด ไปแล้วอิกกี้ เดี๋ยวเราเดินไปช่วยแพนด้าก่อนสักนิดนึงนะครับ จะเอ๋โอ้โห flicker มาทำไม แพนด้าได้ไปแล้ว ขอโทษได้ไหมล่ะเพื่อน flicker โชว์ต่อหน้าหนึ่งทีนึกว่าแพนด้าจะไม่ได้นะครับ ก็อาจจะแบบ flick ปาดาวกระจายนะครับ ก็มาเล่น Batman ในวันนี้ก็ แบบเหมือนว่ามาเล่นแบบครั้งสุดท้ายนะ อ่า เพราะว่าพวกฮีโร่ ดี ซี จะกลับไปเป็น skin แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น skin แล้วนะครับ ก็จะหายไปแล้วนะ แต่มันจะไปเป็น skin แทนนะครับ แต่ฮีโร่ ใหม่เนี่ยก็จะรีเมคมาเป็นทางด้าน ตัวของ Batman นะครับ แต่ Batman จะไปเป็น skin แทนนะครับ โอเค ตามที่ข่าวบอกมาแบบนั้นนะ ยังไงกดหายตัว กำลังมานะจ๊ะซาต้าหวัดดีเพื่อนต่อยโอ้โหไม่ตาย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ใจเย็นนะ ไม่เอาได้ปะ เอามันได้ปะเอามันได้ปะ ไม่โดนนะ เออสวย ก็จะท้อก็จะแท้ ยังไงสิ ไม่มีใครอยู่เลยครับตรงนี้ มาได้รองเท้าเฮอร์เมสมาแล้วนะครับ เฮอร์เมสซีเลตของเรา กดหายตัว หายตัว เนี่ย Batman โรมมิ่งก็เป็นตัวที่ตรวจเลนได้ค่อนข้างดีนะ เป็นตัวเปิด map ชั้นดีเลย โอ้ไม่โดน แต่ก็ใช้ skill ให้แม่นๆนิดนึงนะครับ ถ้าผ่านนี่คือตายเลยนะ Batman เป็นตัวขาตายด้วยนะครับ แต่ก็ล้วง carry เก่งเหมือนกันนะ นี่ปาไม่โดนเลยฮะ พุ่งใส่ปูเลยแล้วกัน ใจเย็น เฮ้ย นี่ไงปลาตะกระจาย นี่ นี่ เออ เฮ้ย มันจะเกินไปละไอ้นี่ ใจเย็นนะ โอ้โห โดนตัน ชิบหาย ก็มาต่อกันเลยนะครับ มา ยังไง มาแล้วจ้า ฟิกเกอร์โยกเอ้ยจ้า นี่ไง ต่อย stun หนึ่งที ไปแล้วจ้า อย่า อย่าทำผม ไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้ว โอเค ขอปูหน่อยรักตุน ขอแมงปอ แมงปอเปิดแมป ใกล้ได้ล้างแล้ว ไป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  นี่ เอาได้ก็เอานะครับ แย่งได้ก็แย่งนะ เฮ้ย ใจเย็น อะไรกันครับเนี่ย หายตัว เฮ้ย หายตัวไม่ได้ว่ะ เป็นไปไม่ได้ หายตัวไม่ได้ได้ไง ปาขู่ไปก่อนครับ ผมก็ไม่ได้เล่นแบบ Batman โคตรจะนานเลยนะ แทบจะไม่ได้เล่นเลย ก็จะกึกกึกกักกักนิดหน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดล้าง ไม่นะ ฟอร์เรน อย่าทำผม ได้เวลาหายตัว มา มาต่อกันเลยนะครับทุกคน เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ ยังไงจ๊ะ ยังไงซิเวเลส พุ่งชน เนี่ย ขอคิวสักหนึ่งตัวละกัน ยำแต่เวเลสนะ มันไส้เวเลสจัดๆเลย ไปไปไปฉันกำลังไป ใจเย็น ได้ปะ ไอกำลังไปนะ แต่มานี่ฟิกเกอร์ นี่ไง โอ้โห มันฟิกเกอร์ ชิบหายละ โอ้โห โอ้โห ไอ้นี่มันรู้จังหวะของเราได้ไงอ่ะ โอ้โห พลาดเลยครับ จังหวะนี้ ยังไงสิ หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ ฉันอยากตุ๋ยโตดนะ หายไปไหนหมดแล้ววะ นี่ไง อืม ตาย ตาย โอ้โห แม่ง skill สอง โคตรอึด Batman หรือว่า Batman มันละ มันเบาอะ <laughs> หรือว่า Batman มันเบาอะ โคตรจะท้อนะครับ นี่ไงปลาดาวกระจาย ต่อยจะใช้ skill สองเหรอ cancel ไปดิ เฮ้ย เกือบโดน double trouble ลาวิว หายตัว เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ ใจเย็นยาโอ้โห มัน flick ว่ะ สมควรตายครับเอาจริง โดน skill flick เยอะขนาดนี้นะครับ มามามา มาต่อกันเลยนะครับ เลนล่าง ขอเคลียร์เลนล่างก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งบวกนะเพื่อน ไม่มีเราพวกนายจะเล่นยากนะ ที่จริงมันก็เล่นยากเลยนะครับ ไม่น่าหยิบ Batman มาเล่นเลย แต่อยากได้คลิปจนเกินไปนะครับ มาก็มาดูการทรมานตัวเองใน rank สูงๆนะครับว่า Batman เขาเล่นกันยังไงนะ โอเค Batman อย่างผมเนี่ยเล่นยากมากเลย ไม่ได้หยิบมานานมาก แต่ใช้วิธีการเจ้าเล่ห์นิดหน่อยแล้วกัน มาดิ กดล้างให้เพื่อน มันน่าจะตายแหละ โอ้นี่ไงชน สวย ได้มาครับ เออโอ้ยเอ้ย flicker ว่าวนะนายนะนี่ไงต่อยหน้าหนึ่งที เอาดิ สกรรมมันเพื่อน สกรรมมัน เออ ลุมตี ตะลุมบอลสวย เอามาได้ปะ ปาดาวกระจาย ต่อย นี่ไง หายคู่ ได้มาสองตัวชิวๆนะครับ โอเค shutdown ไปด้วยนะ ถือว่าทำได้ดีนะช็อตนี้ มันจะไปไหน หายตัว เดี๋ยวเปลี่ยน item เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ผมก็จะใช้สลับล้างกับสามเหลี่ยมนี่นะครับ สามเหลี่ยมมันก็จะสร้างโล่ให้เพื่อนนะครับ มันจะแบบมี โล่กันเวทให้เพื่อนนะครับ แล้วก็โล่กันกายภาพให้เพื่อนมากขึ้นนะ ออร่า buff โอ้โห โดนซอยขนาดนี้ โดนซอยขนาดนั้นคงจะรอดได้อยู่มั้ง มี buff แดงด้วยนะครับลาวิล ผมเดินไม่ออกเลยนะ โดนซอยตายฟรีเลย ก็ถือว่าพลาดไปนะครับ แต่ช็อตนี้ยังไงฟลอเรนติโนอยากจะโชว์ power มากๆ อืมหมงไม่โดนด้วย เออ ยังได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเทนมา ตัวเฮียมา อย่า อย่า อย่าทำแบบนั้น ไปแล้ว ไปแล้ว ไอมีอยู่ด้วยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โดน burst ทีเดียวหายไปแล้ว เราตายไปหกตัวแล้วเนี่ย ตายเยอะไป ตายเยอะก็ไม่ดีนะ แต่เราก็เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วนะครับ Batman เป็นตัวแรกชีวิตนะ สวย โคตรเอา เอาจัด นี่ไง ไปแล้วจ้า ไปไปไปเดินต่อไป อันตราย เอามาได้ปะ นี่ ดาวกระจายไม่โดน เฮ้ย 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 โอ้แต่ละตัวมันมาเยอะจังวะ ตายหมดเลยเพื่อนเรา เราก็ตายก่อนเพื่อนด้วยนะครับ ยิ่งเป็นตัวขาตายอยู่ด้วยถ้าโดนเห็นตัวคือจบเลยนะ Batman มันไม่ได้แบบหนีไวอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่มีหายตัวก็เหมือนตัวไกลๆตัวหนึ่งนะครับ โดนฆ่าง่ายโดนจับตัวง่าย ผมสู้เขาไม่ได้หรอกผมไม่อยากใส่เขาเลย ถึงเอาไปก็ไม่น่าไหวอ่ะเกาะมันเยอะเกินนะครับแถมมีล็อกชิลด้วยนะ ยังไงสิ นี่ไงมาแล้วจ้าโอ้โหโดนผลักนี่ไงสู้แบบลูกผู้ชายโอ้ยตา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 ย จะตายจะตายจะตายเอา เดี๋ยววิ่งกลับไปรีเลือดก่อนแป๊บนึง Batman สู้ชีวิตจัดอะเกมเนี้ย โคตรจะสู้ชีวิต มา กด wind walk ไปอีกหนึ่งที I am the shadows นะครับ ไหน หายไปไหน โอ้โอย จะบ้าตาย มันเอาดาวมันเอามังกรวะ เราก็แอบทำเลนไปก่อนนะครับ นี่ให้เพื่อนเล่นง่ายนะ แอบตัดคีปไป แล้วก็ หายตัว หายตัวไปดักฆ่าดีกว่า มันมาแล้ววะ มันเอามันเนี่ยมันเอาโอ้โอ้โอ้เกินเกิน แย่แล้ว ฟิกเกอร์โยก เยอะไปเยอะไป ไม่เล่นครับไม่เล่น อันตรายจะจัดเลย เฮ้ยแพนด้าอย่าตายนะเพื่อนอ้าว พูดไม่ขาดคำตายละ มาสตาร์เสร็จกูอืมอืมตายโอ้โหเยอะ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 ใจเย็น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  no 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 โอ้โหสวน ไม่จบแค่นี้หรอกพี่จ๋าลุยต่อ เราตายไปแล้ว ตายเทนนะครับเทนแม่งไล่ไล่สุดจริงไอ้นี่ เอ้าบินมาจังหวะนี้ติดคือตายบอกเลยตาย นี่ไงโดนลูกบอลอีกกี้อืมกดล้าง จุ๊บจุ๊บสามเหลี่ยมสลับแบบมือไว ยังไงเวเลสมาดิ นี่ โอ้ยใจเย็นหายตัว หายตัวหายตัวไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปอืมนี่ไงไม่อยู่ เคลียร์กลางเคลียร์กลาง มาสกอร์ก็ใช้ได้อยู่ เอ่อสกอร์ kill ก็ค้ำคออยู่นะหกตัว พอไม่ให้แบบเราดูแย่นะครับ เย เอาไป สวยหายตัว หายตัวไปแล้วหายตัว เจอกู เทนเจอกูกูมาแล้ว ฟอเรนติโนอืมอืม โอ้โหแม่งมีล็อกชิลหนาจัด บายบายจบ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 เราต้องจบให้ได้นะจังหวะนี้ เราต้องจบให้ได้เข้าไป เดี๋ยวซาต้ามันเกิดไอ้เหี้ยซาต้าเกิดแย่ละ อืมโอ้โห ฝากที่เหลือด้วยเพื่อนตะลุมมันสวยเอา โดนอันตีแล้ววิวเอาหายหมดแย่ละ สู้ๆเราเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างหลังนะ สู้ๆเพื่อน เดี๋ยวเราหาของรอนะครับเฮ้ยด้วง ด้วง เออ โดนยำบอกเลย ไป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 อายาเอาสามทางก็ได้นะ เดี๋ยวพยายามพิมพ์บอกเพื่อนนะครับไม่ไหวเอาสามทางดีกว่านะ น่าจะดีนะครับ สามทาง อุ้ยด้วง ด้วงสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้เพื่อนอย่านะสู้สู้สู้ดวงไม่ได้หรอกมึงอะ นี่ไงตาย มอ ตาเราออกโรงแล้วครับจังหวะนี้ ไปแล้วจ้าหายตัวอ้าว คลิปจบบ้านนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ โอเค อย่างเอาอะ อย่างเอา มาดูกันว่าเราจะแรงไหน แรงสามสิบหกดาวนะครับได้ที่โหลด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกัน